เชิญกรรมาธิการเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดมุกดาหารพรรคเพื่อไทย ในฐานะรองประธานกรรมาธิการ วิสามัญ พิจารณา ศึกษาการใช้กัญชากัญชงและกระท่อมอย่างเป็นระบบ และในฐานะประธานอนุกรรมาธิการ ศึกษาการแก้ไขปัญหาการใช้กัญชาอย่างเป็นระบบ ครับต้องขอบคุณสภาผู้แทนและขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนทุกท่านหลายท่านนะครับซึ่งได้มีข้อท้วงติงและข้อห่วงใย โดยเฉพาะของท่านครูมณิษฐ์สังพุ่ม และท่านสสสุกโนสองท่านนั้นมีข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องการใช้กัญชา ผมกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าในตัวกัญชานั้นน่ะ มีสิ่งที่ผิดกฎหมายก็คือ THC อยู่ที่ดอก นะครับ ฉะนั้นเนี่ยทาง อนุกรรมาธิการหรือกรรมาธิการเราเองเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นด้วยในทางสันทนาการ เราเห็นด้วยในการนำมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์เท่านั้นนะครับจึงได้นำเรียนเสนอให้สภาผู้แทนนั้นได้พิจารณาในส่วนที่จะนำไปใช้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์นะครับและต้องขอบคุณท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านสนองเทพอักษรณรงค์และท่านสสบัญญัติเจตนาจันทร์ซึ่งท่านก็เข้าใจในประเด็นปัญหาที่เรานำเสนอต่อสภา ว่าในการที่จะ นำกัญชานั้นมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ และก็ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจ และเมื่อวานนี้ก็มีคณะกรรมการ ของกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศ ออกมาแล้วว่า ตัวที่ ตัวที่ผิดกฎหมายในกัญชามีเฉพาะดอกนะครับฉะนั้นใบรากพวกนั้นน่ะไม่ผิดกฎหมายแล้ว อันนั้นก็เป็นสิ่งที่อยากจะกราบเรียนสภาว่าเมื่อกระทรวงสาธารณสุข โดยคณะกรรมการยาเสพติดก็ได้ประกาศว่า ในส่วนของทั้งหมดนั้นที่เป็นปัญหาหรือเป็นผิดกฎหมายอยู่ก็คือตัวช่อดอกใบนะครับซึ่งมี THC อยู่ในนั้น แล้วก็ หลังจากที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยประเด็นปัญหาก็คือเนี่ยใบรากไม่ผิดแต่ ถามว่าใบรากมันจะมาจากไหน ใบรากก็มาจากการปลูกฉะนั้นประเด็นปัญหาตอนนี้ก็คือการปลูกนั้น ประชาชนจะเข้าถึงการปลูกนั้น มันยังไม่ได้ เราจะทำอย่างไรให้การปลูกให้มันสะดวกแล้วก็ ให้เกิดประโยชน์ กับพี่น้องประชาชนได้ ก็ขอให้สภาแห่งนี้แหละได้พิจารณาร่วมกัน นะครับแล้วก็มีนโยบายของทาง กระทรวงสาธารณสุขนะครับให้วิสาหกิจชุมชนร่วมกับรพสต.ขอปลูก ในขณะนี้ขอเข้ามาแล้วประมาณ300กว่าแห่ง แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยอย.เนี่ยไปตรวจโรงตรวจที่จะปลูกได้เนี่ยไม่น่าจะเกิน20แห่ง เหมือนทางท่านสมาชิกหลายท่านก็ได้ชี้แจงให้ทางสภานี้ทราบว่าเนี่ย ข้อจำกัดที่มันล่าช้าก็เนื่องจากว่าทางอย.นั้นมีบุคลากรไม่มาก แต่ ทั้งที่กระทรวงสาธารณสุขนั้นให้ออกนโยบายให้รพสต.ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนสามารถขอได้ แต่เมื่อขอมาแล้วเนี่ยการอนุญาตนะมันช้าไม่รู้ปีไหน จะปลูกได้โรงที่สร้างขึ้นมาเนี่ยคนที่อยากจะปลูกนี่สร้างเสร็จหมดแล้วครับ อยู่ในพื้นที่มุกดาหารนครพนมสกลนครเขาสร้างเสร็จหมดแล้วแต่รอที่อย.ไปตรวจฉะนั้นอนุกรรมาธิการของเราจึงมีความเห็นเรื่องเร่งด่วนว่า ให้ ตั้งให้มอบอำนาจให้จังหวัด มุกดาหารโดยผู้ว่าการจังหวัดซึ่งเป็น ประธานในการพิจารณาเกี่ยวเรื่องยาเสพติดอยู่แล้ว การที่จะขออนุญาตไปถึงอย.นี่ต้องผ่านคณะกรรมการจังหวัดอยู่แล้วถ้าคณะกรรมการจังหวัดชุดนี้เนี่ยโดยมีผู้ว่าเป็นประธานเนี่ย สามารถได้รับมอบอำนาจการอนุญาตการปลูก แล้วก็รายงานอย.ทราบ ผมเชื่อว่านโยบายนี้จะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนจะเกิดประโยชน์กับผู้ที่ต้องการจะดำเนินการให้มันเป็นไปตาม หลักเกณฑ์ของอย.เราไม่ได้ไปเปลี่ยนหลักเกณฑ์อะไรของอย.ไม่ได้เปลี่ยนหลักเกณฑ์ของคณะกรรมการยาเสพติดให้โทษเลยนะครับฉะนั้นนี่เพียงแต่ว่า ให้ผู้ว่าเป็นผู้อนุมัติอนุญาตเสร็จแล้วรายงานอย.เพื่อทราบเงื่อนไขทุกอย่างเป็นไปตามของอย.ตามกฎหมายทั้งหมดเราไม่ได้กล้า เปลี่ยนกฎหมายได้เพราะเป็นระยะเร่งด่วน นะครับ อันที่สองที่เราเสนอก็คือขอให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยอบรมให้แพทย์สามารถจ่ายยาเกี่ยวกับ กัญชาเพื่อ ทางการแพทย์นะครับจ่ายยาเพื่อทางการแพทย์เท่านั้นนะครับถ้ามีผู้จ่ายยามากๆเนี่ย ผู้จะเข้าถึงกัญชาเพื่อใช้การรักษาเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ แต่ปัจจุบันเนี่ยผู้สั่งจ่ายยาเนี่ยมีแพทย์แผนไทยกับแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนปัจจุบันเองเนี่ยก็กังวลในเรื่องการจ่ายยาเหล่านี้ ซึ่งปัจจุบันนี้ที่มีการสั่งใบอนุญาตทางการแพทย์ได้ก็มีส่วนใหญ่ก็เป็นหมอพื้นบ้านหมอ ซึ่ง แพทย์แผนไทยเท่านั้นนะครับฉะนั้นอันนี้เป็นสองข้อที่เราเสนอ ส่วนข้อสุดท้ายนั้นที่ทางคณะกรรมการ อนุกรรมการเรานำเสนอก็คือขอให้ออกกฎหมายโดยใช้ชื่อว่า พืช ควบคุมที่ให้ประโยชน์ทางการแพทย์ เพื่อจะไม่ได้มีคำว่ากัญชาเพื่อจะไม่ได้มีคำว่ายาเสพติด ฉะนั้น พรบนี้เนี่ยเมื่อตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้นำส่วนที่มันไม่ ส่วนที่เป็นประโยชน์ในทางการแพทย์นั้นมาใช้ทางการแพทย์ได้ ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ต้องขอความร่วมมือกับทาง สภาผู้แทนราษฎรเราหากเห็นด้วยในร่างนั้นซึ่งอยู่ในเล่มฉบับนี้แล้วนะครับร่างที่ทางอนุกรรมาธิการเราร่างขึ้นมานั้นเป็น ทางออก ที่จะนำให้ นำกัญชามาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์อย่างแท้จริงและเกิดประโยชน์กับประเทศชาตินะครับฉะนั้นผมยังเรียนย้ำว่าทางกรรมาธิการเราและอนุกรรมาธิการเรายังไม่เห็นด้วยในการที่จะนำกัญชานั้นมาใช้เป็นยาเสพติดหรือเพื่อประโยชน์ทางการสันทนาการจึงเรียนทางสภาให้รับทราบครับขอบคุณครับ